And I know all the feelings that we shared are in the past. Mm-hmm. And I know your relationships are.
หาอย่างดอกกลางแต่ว่าตอนนั้นก็บ่อยากคืนหยังหลาย มามาห้างเอ้ยมันมีเครื่องมันยังหยังวะโอ้ยที่ธนาคารหยังยืมโยนี่
เส้นทางนะคะ อู้มีน้องเลย
เอาของแท้นะ
อืม นั่นแหละ ตอนนี้อันดินเฮาแฮงใกล้ใกล้ตลาดแน่เนาะมันก็บ่ไกลจากทางแน่นะ
อืมบอกให้หมอว่ากินน้องนะ
เงินยังบ่จ่ายเพิ่นซ้ำดิน <laughs> ห้องดินเฮาซะละ
เอาจ่ายซ้ำนั่นก็ถือว่าเป็นของเฮาละ มันบ่เป็นอย่างน้อยนี่ถือว่าแล้ว
ยังบ่ครึ่ง ค่ายตัวไหนตัวเขาว่าติดอ่ะ ค่ายตัวนี้บ่บ่แม่นค่ายตัวนี้บ่
มาแล้ว
มาเลยบ่ นี่มาแล้ว แต่เขาก็ยังเปิดอยู่ว่ะ มันเปิดอยู่ได้
กราบสวัสดีทุก
วาลิน
ทุกคนที่กำลังติด
ทำไมจะเฮายังเดินนะ
<laughs> ว้าบ่งัวบักหลายๆไหมเขาจะเลี้ยงงัวท้องฟ้าอากาศสดใสบริสุทธิ์
กลับไปเบิ่งไฮนาโอเค
อ้าววันนี้เราก็จะพาทุกคนมาเบิ่งการ <laughs> หนีโควิดมาอยู่ในป่าเนาะเพราะว่าช่วงนี้ทางลาวเขาจะว่า ถือว่ามีอ่าโควิดระบาดหนักเนาะในช่วงนี้เราก็เลยว่าจะพาทุกคนมาอยู่ไร่อยู่นาอยู่สวนอยู่ป่าก่อนเบิ่งเขาเจ้าเลี้ยงงัวบักหลายๆงัวของเขาเนาะ เราก็จะนำกลสองสาวหันมานำปู ทาง ตึบ บุยฟูบุยป่า
ก็บ่ได้ย่านนะ
เส้นทาง
ใช่คนเบิด
<laughs>
ป่าดิน
อันนี้เอิ้นบุยฟูบุยป่าแท้ๆล่ะนี่ใช่ไหม
บ่มันมีทางเทิงของเขาค่ะ มาบากทางที่เราความมันคิดกัน
อย่างไปเบิ่งเรื่อยๆข้างหน้ามันจะเจออิหยัง
อ้อมดิน
อ๋อเฮาบุยฟูบุยป่าเพื่อจะมาเบิ่ง ทุ่งนาแซงวันน้องว้าย ใกล้จะฮอดทุ่งนาแซงแล้ว ว้า นี่นาเฮา หน้าเขาเขาหน้า ทุ่งนาอยู่เวียงจันทน์ก็จะประมาณนี้ก็จะหกหน่อยนึงบ่คืออยู่ซำเหนือ ทางซำเหนือเขาเจ้าก็จะบ่หกปานนี้เนาะ มื้อนี้ก็จะพาทุกคนมาเบิ่งบรรยากาศ ธรรมศาสตร์งามๆทางเวียงจันทน์เฮาหั่นเนาะก็มาเบิ่งทุ่งนาคือเก่า เพราะว่าเฮาไปไสบ่ได้เพราะว่าช่วงนี้โควิดระบาดหนักหั้นเองก็เลยว่า ออกไปไสบ่ได้ก็เลยว่าบ่ได้ออกไปถ่ายคลิปโดนโดนเนาะก็ขอโทษขออภัยตอนนี้เฮาก็ มาฮอดหนองปลาที่เฮากำลังจะมาใส่เบ็ดเบิ่งสภาพหนองปลาทุกคนว่าจะมีอันปลาบ่ตามที่SaoMoคิดคือจะบ่มีเพราะว่าตรงน้ำมันคือเงียบเงียบแล้วก็อิหยังก็ฮะปลาตึบตึบ โอ้แล้วก็หมดหลายหลาย เอาเริ่มมาตามตอนนี้เฮาก็มาSaoMoก็มาเนาะมาเอื้อยเนาะ ที่เขาเจ้าอยู่เวียงจันทน์ที่SaoMoมาอยู่นำอันนี้หน้าตาก็จะประมาณนี้ขี้หายแนวนี้เนาะ <laughs> เบิ่งคลิปต่อต่อไปเฮาก็จะมีเอื้อยลาวจะอ่ามา ออกสองน้ำSaoMoว่าซั่นจะพากันเฮ็ดสอง ตืมอีกเทื่อนึงเพราะว่าเฮาห่างหายกันไปนานเนาะก็เลยว่า จะพยายามเข้ามา เฮ็ดคลิปอีกเทื่อนึงตอนนี้ฮะมื้อนี้หรือคลิปนี้ อี พี นี้SaoMoก็จะพาทุกคนมาใส่เบ็ดอยู่เนินน้องของเอื้อยลาวเนาะแต่ผู้ว่าจะไหลอยู่บ่เพอตัวหมดหลายหลาย
ป่าบ่ลงนะวะ
บรรยากาศ ในการทาเหยื่อ
เออมันหก
ฮะ
เข้ามาตัวนั้นมันคือบ่หกว่ะ
เออ
มันยังบ่มีงาไม้ตัวนั้นเลย
เอาไว้เลยปีมัน
แม่นแล้ว
อันนี้มันมาละ เออไปอยู่หันก็หกละ ทางสั่น ตัวนั้นมันมีอัน
กับสวัสดีทุกคนที่กำลังติดตามส่งโมสาวไตแดงนั่นเอง วันนี้SaoMoก็จะพาทุกคนมาเบิ่งอ่าอยู่สวนอยู่ไร่อยู่นาคือเก่ามาเบิ่งทุกคนซิกเวทหรือว่าตึกเวทในภาษาลาวนั่นเองเพราะว่าช่วงนี้โควิดหนักก็เลยว่าบ่รู้จะเฮ็ดหยังเนาะก็เลยว่าจะพาทุกคนมาอยู่ไร่อยู่นาคือเก่าช่วงนี้ก็ห่างหายไปโดนเนาะก็ทุกคนก็คือจะลืมSaoMoไปหมดแล้วเพราะSaoMoก็อ่าบ่ได้ลงคลิปหลายหลายมื้อแล้วเกือบฮอด สองสาม อาทิตย์แล้วเนาะก็กลับคืนมาคือเก่าเนาะอย่าพากทุกคนอย่าพาถิ่มSaoMoไปไสเด้อSaoMoมาแล้วตอนนี้SaoMoก็ อยู่ในสวนหรือว่าอยู่ในอ่าหนองของเฮานั่นเองเพราะมื้อนี้เฮาจะมาซึกเบ็ดเนาะตอนนี้เฮาก็เบิ่งบรรยากาศหรือภาพธรรมศาสตร์อ่าอยู่ในเวียงจันทน์เนาะทุ่งนาของเขาเจ้าก็จะแตกต่างจากซำเหนือหน่อยนึงเพราะว่า มันจะบ่ดีเท่าอยู่ซำเหนือหั้นนะอัน ประเภทเขาของเขาเนาะแล้วก็เบิ่งน้องก็จะตึบตึบแตกต่างจากน้องอ่ะของเฮือนสาวเพชรหลายหลายแต่บ่ฮู้ว่าตัวปลาอยู่น้องตัวนี้จะมีหลายหรือบ่เนาะแต่ว่าตอนนั้นเราไปอ่านน้องสาวเพชรนี่ปลาหลายหลายส่วนตัวนี้ก็บ่มีปลาหรือว่าจะมีก็ยังบ่ฮู้เพราะ เฮาก็ต้องท่าลุ้นไปพร้อมๆกันเนาะว่าเฮามาใส่เบ็ดมื้อนี้จะได้ปลาบ่แต่ตอนนี้เวลานี้SaoMoก็ยังท่าเขาเจ้าว่าไปซอกเหยื่อมาติดเบ็ดเนาะเพราะว่าเฮายังบ่เห็นมีเหยื่อมีแต่เบ็ดก็เลยว่านั่งท่ากันก่อน เบิ่งบรรยากาศทางหน้าทางหลังชิว ตอนนี้เฮาก็มาฮอดน้องอยู่ทางนี้เรียบร้อยเบิ่งสภาพเขาเจ้าเฮ็ดหยังก็บ่ฮู้หั้นนะเขากำลังถางสวน <laughs> เบิ่งเขาเจ้าเฮ็ดหยังฮู้กำลังถางสวนบ่แม่นกำลังตัดไม้อยู่น้องSaoMoก็เป็นห่วงอยู่ยันเขาเจ้าตกน้องอย่างไม้จะลีดไปทางหน้าแล้วทั้งสามคนหันก็จะตกน้อง <laughs> เบิ่งเบิ่ง นี่ก็จะแม่นสภาพน้องของเฮาที่จะมาซิกบิด <laughs> จะ อืมตัวหมดหลายหลาย
จะจะปะแต่ฟังมันบ่มา
ว้ามีอะไรเหยื่อมาและตี้ขี้กระเลือน จ้าเหยื่อของป่าไหม เทียนว่ามีการทำใส่แล้ว วิธีใส่เหยื่อเหยื่อปลา
อ๋อรถ
ตลอด
วิธีใส่เหยื่อปลา ตึกเวทีถูกต้องที่สุดก็คือจะประมาณนี้ใส่เฮ้ย ใส่เป็นอยู่บ่ล่ะบักหล่าบักหำ
เป็น
เป็น
มันบืนออกจังซี่แหละเวลาใส่ไอติม
นะ
ต้องยัดยัดมันเข้าแม่นบ่
มันใส่ตอนใหญ่พวกเราบี้
พอดี
พอดีว่ะ
อือหือคือหยังนี่
เอ้าคือบ่เอาเหล็กสอนมันใส่มันสิบ่นั่นเหรอ
คือ คือกระปิงเนี่ยเอ้ย
เออได้ละเออเออ
ไป
ไป ไปนำมา
นำมา นำสองสหายนี้ไปว่าเขาเจ้าจะใส่เบ็ดได้บ่ อือหือ น้องนี่ก็ตึ๊บตึ๊บ
มันคือเบียร์เขาได้เป็น
อย่าไปไกลหลาย มันสิคล่องเด้
ไอ้ตัวนี้จะ ยากมาก
ถ้าอยู่ประมาณจักวิ มิด
อัดอัดอัดถ้ามันได้แล้วค่อยตัดตัวเราท่าโดนโดน
ป่าบรรยากาศก็เงียบสงัดถ้าปลาตอด
นี่คือการ
แล้วก็
รอคอย
แล้วก็อีมดส้มกัดตีน นี่ ในฟานซะก็นั่งละ ป่า คนเราก็จะมาลุ้นนำกันในในเวลาเลย เวลาอันงดงามยามดีที่เราจะใช้เบ็ดแล้ว แต่ก็บ่ฮู้ว่าจะได้ปลาหรือบ่ <laughs> ได้แล้วบ่ยัง อ่านเอิ้นปลามาซื่อๆเราลืมเอาหัวอาหารมาให้มันเนาะ ถ้ามีหัวอาหารมาคือจะดี ว่าถ้ายืนของการใส่เบ็ดนี่คือจิปลาคือจิมักอยู่ ลื่นเท้าแวบอีก นะ <laughs> ตอนนี้เราก็ท่าไปประมาณ จักนาทีแล้วฮึ
มันเห็นห้องอ่ะ
น่าจะบ่ได้
คุณปล่อยป่าได้เนี่ย มันเห็นห้องใช่ โอ้ หักแค่
แต่ป่าน้อยนะมีนกเด็ก
นี่นี่นี่
ตีหน้ามัน
เขาย่านดึกแกงไปแล้วมันมาคาน
เนาะ
เบิ่งเอ่ยเราก็จะใส่เบ็ดแล้วแต่บ่รู้จะได้หรือบ่
มันก็ยาวมันล่ะ เออมันยาวแต่ยาว
น่าจะ
ว่าอันใดที่ นี่ เออ เอ๊ะ บัดได้ป่าเลยจ้ะแล้วก็กระดึงชิดไปทางหลังล่าง
เดี๋ยวเราจะบอก
เอาทุกคนหลังจากที่เราซื้อเบ็ดมาล้น
คาคนนั้น
เราซื้อเบ็ดมาประมาณสามสิบนาที แม่นบ่ฮอดบ่ แล้วเราก็ยังบ่ได้ปลาจักโตก็เลยว่า เปลี่ยนจากการใส่เบ็ดก็เลยจะมากินน้ำดิน
อย่าให้ใครเห็น
ถ้า
อย่าลงเฟซ
เป็นหยังหรอกเนาะกินก็เลยกินขนมทาซะ สมาชิกของการใส่เบ็ด ใส่ไปแล้วแต่ว่าน่าจะบ่มีปลา เพราะมัน เรือมีหั่นแหละแต่ว่ามันหากบ่มากินเบ็ดซื่อๆ
ไปลงป่าไม่หันละ มันพันเฮาสิหั่นนะแฮงเอื้อเพิ่นผู้เดียว มาฮู้คือผัวก็เป็นจังซี่
ฮอดโมงงามยามดีตอนนี้เราก็ ตึกเบ็ดก็ถือว่าบ่ได้ปลาแล้วค่ำแล้วตะเว็นก็ตกแล้ว ทุกคนมาฮอดจุดๆนี้ SaoMo ก็จะพาทุกคนลาไปก่อนเพราะเราใส่เบ็ดก็บ่ได้เนาะเพราะน้องก็เป็นสภาพแบบนี้ ก็เลยว่าบ่ได้ปลาจักโตมื้อนี้เนาะ <laughs> ไว้ อี พี หน้าหรือ อี พี ต่อไป SaoMo จะพาทุกคนไปตึกเบ็ดอีกเทื่อนึงเนี่ยรับประกันแน่นอนว่าเราจะได้ปลาหันเองเอาทุกคนท้ายนี้โมก็จะขอกล่าวคำว่าสบายดีฝากทุกคนไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ SaoMo ด้วยนี่บ่ได้ปลาจักโตแม่นบ่ <laughs>
ตัวเดียวยังบ่ได้
โตเดียวก็บ่ได้เฮาถามมาประมาณชั่วโมงปลายแล้วแต่บ่ได้กับความรู้สึก สภาพหลังจากไปใส่เบ็ดมาเนาะแต่ก็บ่ได้ปลาก็เลยว่าย่างนำก้นผู้บ่าวน้อยต่อยต่อยต่อย <laughs> ตะเวนก็ตกลงเนาะตัวนี้จะแม่นหนองรวมของบ้านติแม่นบ่หรือว่าของค่ายทหาร
ของทหาร
ของทหารปู้หนองรวมของทหารเขาเจ้าคือกว้างแท้
น้องรถตั้ง
ปลาน่าจะหลาย
น้องรถตั้ง
<laughs> ปลาคือจะหลายหลายเนาะ
โอ้ตัวนั้นรถตั้งนะเนาะ ดูลงเลย